คลิปแรกถ้าใครได้ดูเนี่ยคือตอนนี้มีรายได้หลักแสนเนี่ยเนก็ให้คุณแม่นะคะ ประมาณ สองหมื่น บาท
สองหมื่นบาทนะคะทุกคน อายาย เงินสด สองหมื่นบาท
ก็เดี๋ยวเราจะไปกดตังค์กันดีกว่าค่ะ วันนี้เราจะมากดตังค์หนึ่งแสนบาทนะคะ กลับไปให้คุณแม่กันค่ะ นี่ค่ะเงินที่กดมาจาก เอ ที เอ็ม นะคะ คือหนึ่งแสนบาทนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปให้คุณแม่กันค่ะตื่นเต้นมากจะเอาให้ยายแล้วว่า ยาย ของขวัญปีใหม่
ขอบคุณค่ะ
หนึ่งแสนบาทค่ะ
รีบรับเลย
เนี่ยค่ะทำ shopgenix มานะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้ตอบแทนบุญคุณคุณแม่นะคะ วันนี้ก็รับรายได้หลักล้านจาก shopgenix นะคะ ก็ให้คุณแม่หลักแสนให้เขาได้เอาไปใช้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ทราบและอยากจะรู้ว่าต้องทำยังไงนะคะ พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามาค่ะ แล้วก็เดี๋ยวนี้จะได้ทำการสอนวิธีการใช้แอปพลิเคชันนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยสามารถได้เงินคืนนะคะ แล้วก็ยังสามารถที่จะเปลี่ยนแอปเป็นอาชีพเราได้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย